เราเคารพอ่ะ วันนี้กับรางวัลความภาคภูมิใจกับรางวัล อ่ะพี่พิมพ์ก่อนเลยค่ะรางวัลอะไรคะ
ก็ของผมเป็น รางวัลอะไรนะ
มีข้างล่างสุด
ก็เป็น Most Self Breakthrough นะครับ ก็เป็นรางวัลที่พูดถึงการพัฒนาตัวเองนะครับ แบบ ไม่หยุดพัฒนาตัวเองก็จริง ๆ ก็รู้สึกขอบคุณทางเว็บบอร์ดนะครับ ที่มองเห็นคุณค่านี้ในตัวของผมนะครับ มันมีความหมายมากๆเลยกับการที่ให้คนคนหนึ่งอ่ะได้พัฒนางานของตัวเอง แล้วก็ มันมีคนมองเห็นว่าการที่เราพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆอ่ะมีคนเห็นในคุณค่านั้น แล้วมันทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะพัฒนางานในชิ้นต่อๆไปแบบไม่หยุดยั้งก็ สัญญาว่าจะตั้งใจทำงานของตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม
เอาจริงๆก็ในทุกๆด้านนะผมรู้สึกว่าชีวิตมันคือการเรียนรู้อะครับมันไม่มีทาง หยุดเรียนรู้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาไหนของชีวิตก็ตาม อย่างช่วงแรกเราอาจจะต้องเรียนรู้ใน skill การแสดงเยอะขึ้น ในช่วงนี้เราก็ยังต้องเรียนรู้ skill ในการแสดงเหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นในอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปเพื่อเติมเต็มช่องว่างที่มันหายไปรวมถึง
อืม
skill ต่างๆ ที่เรา ยังคงไม่พร้อมหรือยังขาดหายไปนั่นเองใช่ครับ
สนใจทำบอยแบนด์ไหมครับพี่เนี่ยชวนพี่ตีพี่เหน่งเนี่ยชวนมานะฮะ
รับทำวงอีกเหรอครับคุณอยู่สองคนแล้วคุณก็
อ๋อ
จะถามพี่บอยถกลเกียรติได้เลยครับ
เป็น unit ใหม่นะครับพี่
ฮัลโหลครับพี่บอย พี่บอยเปิด unit ใหม่ไหมครับ
<laughs>
อ๋อได้เหรอครับ เฮ้ย
ยังไงอ่ะแล้วชื่อวงว่าอะไรเนี่ย
เนี่ยให้เขาอยู่ด้วยกันแบบว่า
ตีหนึ่งฟิล์มครับ
ตีหนึ่งฟิล์ม
TNF ครับ
TNF
TNF Boy
เออ
TNF Boy
ธนภัทรแบนด์
ฝืนปะ
ฝืนนะมันดูฝืนนะ
ตีหนึ่งฟิล์ม
ตระกูลไอ้พัดปะของพี่ลงท้ายด้วยพัดหมดเลยปะ
ใช่
ได้
แต่ว่า เหน่งสลันไม่ลง
สลาน สลานตี
ไบร์ทพี่ไบร์ทอ่ะ
บายบายแต่บายไม่เอาแน่นอน
ก็ชวนเขามา
ทำไมตัดโอกาส
บายไม่เอาแน่นอน
ทำไมตัดโอกาส
ถูกว่าพี่ไบร์ทจะมีคำถามว่าทำไมถึงถามด้วยซ้ำ
ทำไมถึงถามพี่คิดยังไงถึงถามผมบายจะถามแบบนี้
ใช่
ครับผม
อ่ะ
รางวัลอะไรครับรางวัลออฟโรดครับ
รางวัลอะไรคุณ
รางวัล
เอารางวัลเดียวกันก่อนก็ได้
อ่ะรางวัลเดียวกันก็ผมรู้สึกว่ารางวัลนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าภูมิใจเพราะว่าขอบคุณทางเว็บปอที่เห็นถึงศักยภาพที่แบบผมพัฒนาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้วการเป็นศิลปินที่ยังคงพัฒนาตัวเองอยู่ยังมีคนที่คอยดูอยู่เสมอแล้วก็การที่สร้างผลงานใหม่ๆออกมาแต่ละปีไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงหรือว่าเรื่องการแสดงอ่ะพอมันพัฒนาผมรู้สึกว่าการเป็นแฟนคลับหรือเป็นผู้ชมที่ได้ดูเรื่องราวนั้นๆมันก็อินขึ้นเราในฐานะนักแสดงมันก็รู้สึกดีขึ้นที่คนดูสามารถดูผลงานของเราแล้วมันอินไปกับเรื่องราวมากขึ้นผมรู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันจะทำให้ทั้งตัวพวกเราเองแล้วก็คนดูเนี่ยมันพัฒนาไปด้วยได้เสพผลงานดีๆพวกเราเองก็ได้โอกาสดีๆเข้ามาเรื่อยๆจากการที่เราแบบพยายามเบรกตัวเองก็ขอบคุณทางเว็บปอที่เห็นคุณค่าของศิลปินเห็นคุณค่าของการพัฒนาแล้วก็โฟกัสกับความสามารถก็ขอบคุณมากๆขอบคุณเว็บปอมากๆครับ
เออ
ครับของผมก็จะเป็นรางวัลนะครับผม Overseas Emerging Power Artist นะครับผมก็จะเป็นรางวัลที่แบบมียอดติดตามในเวยป๋อแบบขึ้นแบบว่ารวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จริงๆก็พูดไปในบนเวทีครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้แบบมาด้านสายนี้เลยตั้งแต่แรกเลยคือผมก็เลยไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะมีวันนี้ได้จริงๆมันก็มาจากหลายส่วนจริงๆมันมาจากโอกาส จริงๆมันมาจากโอกาสกับทางช่องวันตั้งแต่แรกเลยที่มาประกวดรายการ Last Icon จริงๆครอบครัว partner ทุกๆอย่างที่นำพาให้ผมสู้จนถึงแบบ เราเริ่มมีความสุขกล้าพูดเลยครับว่าปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วก็ผมมีความสุขกับการทำงานในตรงนี้มากขึ้นแล้วจริงๆไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นหรือว่าการแสดงเรารู้สึกว่าเออว่ะเหมือน4 ปีพอดีเหมือนเราได้รับปริญญาตรีอีกใบหนึ่ง เหมือนตอนนั้นเราเรียนเราจบด้านการบริหาร finance ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ยังบริหารอยู่บริหารทั้งเงินและบริหารหัวใจ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราได้ประกาศเหมือนไอ้นี่ฮะได้ประกาศนียบัตรเพิ่มอีกใบหนึ่งเป็นแบบด้านสาขาแบบนวัตแบบ feel แบบนิเทศก็จบปีที่ 4 พอดีกล้าพูดว่าทุกวันนี้ผมมีความสุขการทำงานมากขึ้นแล้วจริงๆแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็อยากจะมีผลงานที่ดีแบบนี้ออกไปให้ทุกคนได้แบบภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับมันครับขอบคุณทางเวยป๋อมากที่ให้รางวัล ที่มีค่าแล้วก็ โหเติมไฟในตัวผมขึ้นมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ถือเป็นเกียรตินิยมเลยป่ะเนี่ยเป็นเกียรตินิยมป่ะคะ
โอ้ยยังไม่เกียรตินิยมครับแต่เกียรตินิยมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อไปในแบบรางวัลอื่นๆต่อไปนี้ถือว่าเป็นใบเบิกทางในแบบเส้นทางตรงนี้
เดี๋ยวรอรางวัลนี้ฮะ
อ๋ออะไรนะ
อะไรอะ
ตุ๊กตาทองคำ
นาตาราช
อ๋อ ตุ๊กตาทองคำ
หมายถึงว่าตัวผมเองเป็นรางวัลยกผมไปได้เลย
อ๋อไปเลยไปกันเลยผมไม่
ยกไปเลย
โอ้ยขอโทษ
มีค่าแล้วให้เขา
เป็นแรงบันดาลใจให้พวกพี่ไง
อยู่กันสองคนไปเลยเนาะ
นี่ไงเขาได้รับไปแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยไงคือเป็นพี่ฟิล์มก็คุยกันตลอดครับเวลาแบบ ถามเรื่องการเป็นนักแสดงใช่ก็โทรพี่ฟิล์มนี่
เหรอ โอเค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 
ดีดีเก่งเก่งนี่เขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเป็นรุ่นพี่ในช่องที่โอ้โหอยากเอาเป็นแบบอย่างนะครับในเรื่องของการแสดง
อ๋อโอเคโอเค
มีวงเล็บข้างหลังด้วย
วงเล็บข้างหลังด้วยชอบ
ในเรื่องของการแสดง
ชอบ
ไม่เพราะเขาเก่งจริงๆไงจริงๆต้องยอมรับ
แต่เก่งจริงๆต้องยอมรับขอบคุณครับ
ไม่แบบไม่ว่าจะเป็นแบบละครย้อนยุค หรือว่าละครที่แบบว่าพีเรียดพีเรียดหรือว่าเราเป็นละครที่แบบสมัยใหม่ก็แบบโหกินหมดนะฮะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
อย่างจริงๆเวทีนี้งานประกาศรางวัลนี้ก็คือแบบมีแฟนๆชาวต่างชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงที่แบบโหเรามีแฟน
ปัก
inter fan เยอะขนาดนี้ที่เขาให้การตอบรับ
จริงๆก็ก่อนอื่นเลยต้องย้อนกลับไปว่าขอขอบคุณทางช่องวัน31นะครับที่ให้โอกาสพวกเราทั้ง3คนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ นำผลงานของพวกเรานะครับออกสู่ สายตาชาวโลกนะครับ ให้แฟนๆอย่างตอนนี้เนาะก็ นำไปออกอากาศที่ต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศจีนนะครับ ก็ทำให้เรามีโอกาสได้รู้จักกับแฟนๆชาวจีนมากขึ้นทำให้เราเป็นที่รู้จักของแฟนๆชาวจีนมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยมันเป็นกำลังใจสำคัญมากสำหรับการทำงานที่เราทำงานออกมาแล้วอ่ะแล้วยังมีคนรอดูผลงานของเราอ่ะมันเหมือนว่า เราอยากที่จะทำงานแต่ละชิ้นออกมาให้มันดีที่สุดแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืมครับผม
ดีใจอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆจากที่ไหนคือแค่รู้สึกว่ามีหนึ่งคนที่รักเราเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วมีจะทั้งทางใกล้ทางไกลอยู่ใกล้อยู่ไกลแม้แต่จะคนละภาษาและวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเหมือนวันนี้ครับที่เป็นเวยป๋อเป็น culture exchange ผมรู้สึกว่า
อืม
มันได้ exchange กันจริงๆ ถ้าเราผมไม่มีซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีแฟนๆ inter fan ผมก็คงไม่ได้ไปต่างประเทศ
อืม
ได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศจีน เป็นฝั่งของอเมริกาหรือว่าเป็นฝั่งแบบบราซิลหรือฝั่งแบบว่าเอเชียภาคต่างๆคือเรารู้สึกว่ามันการเป็นศิลปินการมีผลงานมันสามารถ
ครับ ครับ
connect กับแฟนคลับได้จริงๆ แล้วก็
อืม
มันทำให้เรามีความสุข art นะครับ
ครับ
ใครว่า art อ๋อหมายถึงศิลปะครับ นั่นแหละฮะ มันทำ
คุยกับ
ดีนะเมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้คือแบบ
ผมเอาไว้ตกคนที่ฟังเพลินๆเช็คว่าฟังหรือเปล่า
อ๋อ
เออตอนแรกคือเขาจะทำไอ้นี่แล้วนะ
คือเกือบคมแล้ว
เออ
น้องเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้กระตุ้นคนดูเลยนะ
กระตุ้นเลยเหรอ
clickbait you know
อื ม ไป
นั่นแหละครับแต่จะบอกว่ามันก็ เป็นสิ่งดีๆอย่างที่การันตีว่าถ้าเราตั้งใจทำผลงานดีๆเหมือนที่พี่ฟิล์มบอกมันภาษามันไม่ใช่ตรงกลางเลย ทุกคนสามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งที่มันเป็นไม่ว่าจะผ่านความรักของตัวละคร
อืม
การเอาใจช่วยอะไรต่างๆ มันก็ทำให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับ แล้วจนเกิดเป็นด้อมแล้วก็เป็นมีแฟนๆมาเชียร์พวกเราแบบนี้ศิลปินมีความสุขแฟนๆเต็มอิ่มกินอิ่มนอนหลับ
อืม
กินอุ่นนอนอิ่ม
อืม
ครับขอบคุณมากครับอุ้ย
ครับ <laughs> ก็จริงๆจริงๆนอกเหนือจากที่พี่ทำพี่ฟิล์ม
เอ้ย
ตอนแรกไม่ถ่ายนะ
โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เดี๋ยวต้าอู่ก็โตเนาะ
ครับ ไป
เดี๋ยวต้าอู่ก็โตแล้ว
ครับ
ฮึบ
จริงๆก็นอกเหนือจากที่พี่ฟิล์มกับพี่อู๋พูดถึงเรื่องแฟนๆนะฮะเราก็จะได้เห็นแบบว่าพลังของด้อมพลังของแฟนๆที่มา support แฟนนักแสดงศิลปินที่ชื่นชอบนะครับวันนี้ผมก็ยังได้เจอกับโอ้โหศิลปินนักแสดงแบบโอ้โหทั้งแบบ Southeast Asia แบบ international แบบมากๆเลยก็ต้องขอบคุณทาง Weibo จริงๆที่ทำให้เราได้เห็นแบบผลงานของแบบ พี่ๆศิลปินนักแสดงนักร้องของแบบว่าชาติอื่นๆหรือว่าแบบได้เห็นผลงานอื่นๆได้เห็นเขาโชว์ได้เห็นโอ้นี่ว่านี่คือแบบ มันคือแบบระดับโลกแบบระดับแบบ international แบบระดับแบบ เราได้เห็นชาติอื่นๆด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาเจอกันวันนี้
ก็ปลายเดือนนี้แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นแล้ววัน on เวลานะครับก็
ไปเดือนไหนนะ
ปลายเดือนนี้จะได้เห็นวัน on
ไปเดือนนี้
เดือนหน้าปะ
เขาจะปลายเดือนนี้เขาจะได้รู้ว่า on วัน
ไปเดือนนี้ได้รู้ว่า on เมื่อไหร่
อ๋อไปเดือนอ๋อวัน
ไหน
on โอเคตอนนี้ ผมเบลอร์แล้วฮะไปเดือนนี้จะได้เห็นวัน on
คือไปเดือนนี้รอลุ้นเขาดาวเลยว่าจะ
แต่ว่า
on เ
ใช
ใช่ต้องรอ่ดูนะครับถ้าไม่ออกมาก็ไม่เกี่ยวกับผม
ก็จริง
อ่ะโอเค
โอเคนะคะขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวสงสารคนโดนรองเท้ากัด
สวัสดีครับ
มันหนักนิดนึงแต่ก็เข้าใจลูก
โชว์นะครับมา อดทนไว้อีกนิดพี่อู
เออพี่อู๋พี่ฟิล์มด้วย
อดทนกับพี่อู๋
พี่ฟิล์มพี่อู๋ ก็เสื้อแดงลูก แล้วพี่อู๋ก็ใช้เดินทั้งวันเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เลิศ
มันน่าจะมี AI เนาะที่แบบถ่ายปุ๊บแล้วตาดึงเข้าไปทุกที่อ่ะ
ไม่เรามีนะ
มีใช่ไหม